ทรายนายพิธีงานแต่งสวัสดีค่ะ สวัสดีว่าที่คู่บ่าวสาว แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ คลิปนี้ทรายจะพาทุกท่านมารับชมอีกหนึ่งพิธีที่จัดอยู่ในงานแต่งนั่นก็คือ การปูเรียงสินสอด พิธีการปูเรียงสินสอดค่ะ ก่อนที่ทรายจะรับหน้าที่เป็นผู้ปูเรียงสินสอด ต้องทำการตกลงบีบคิวบีบลำดับคิวกับคู่บ่าวสาว พร้อมกับขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ ทั้งเจ้าบ่าวและก็ฝ่ายเจ้าสาวก่อนค่ะ บางบ้านนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มาเป็นผู้ปูเรียงสินสอด อาทิเช่น ลุงป้าน้าอาของฝ่ายเจ้าสาว หรือว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ค่ะ แต่เนื่องด้วยคลิปนี้นะคะ ทางด้านคู่บ่าวสาวพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่สองฝั่ง อนุญาตให้ทรายทำหน้าที่เป็นผู้ปูเรียงสินสอดทรายจึงทำหน้าที่ในพิธีนี้นั่นเองณตอนนี้คู่บ่าวสาวท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับนายพิธีงานแต่ง รวมถึงรันคิวในทีมทรายนายพิธีงานแต่ง ปรึกษาได้เลยค่ะ ฟรี